นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว ที่ภูสอยดาว อากาศเย็นสบายดีมากค่ะ แสงพระอาทิตย์ก็จะสาดส่องมาแบบนี้ พระอาทิตย์เริ่มส่องแสงมาเยอะแล้วค่ะ ตรงนี้มาเยอะแล้ว นี่เลยค่ะ สวยจริงๆ ด้วยแสงและเงาสวยมาก คุณป้าจะให้ดู 360 องศา นั่นนักท่องเที่ยวค่ะ นั่นภูเขาค่ะ ข้างหลังเป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะมาแล้วตรงนั้น ไปชมกันเลย กำลังมากำลังมา แบบนี้อากาศเย็นเหมือนเดิมค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะส่งเสียง ดังกันนิดนึงด้วยความที่มีความสุข คุณป้าก็เช่นกัน นี่ค่ะแดดมาแล้ว ไปรับแสงแดดกัน นี่มาแล้ว นี่ คุณลุง สวยมากเลยค่ะ นี่เลยคุณป้าจะไม่ไปไหนแล้วรอดูตรงนี้ สวยงามมากๆพระอาทิตย์ขึ้น ที่ภูสอยดาว แบบนี้เลยค่ะ สวยงามจริงๆ นักท่องเที่ยวก็ มาถ่ายรูปกันเสียงดังอยู่ตรงนั้น <laughs> นี่ค่ะพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้นะคะ ลุงป้าพาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูสอยดาว บอกเวลาหน่อยค่ะขณะนี้เวลา
7:59 น.ครับ
7:59 น.ก็โผล่พ้น เนิน 2021 ยอด เขาที่สูงที่สุดของภูสอยดาวแล้ว พระอาทิตย์อยู่ใกล้มือเรามากเลยค่ะ นี่เลย สวยมาก คุณป้ามองผ่านกล้องนะคะ คงไม่กล้ามองผ่านด้วยสายตา นี่ค่ะ มาแล้วขึ้นมาขึ้นมา <laughs> สวยงามมากเลยค่ะ เชิญชมนะคะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วแบบนี้เลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นที่ภูสอยดาวเรียบร้อยแล้วค่ะ